ทำเอาแฟนๆตกใจแล้วก็เป็นห่วงกันยกใหญ่นะครับจนกลายเป็นเทรนด์ใน Twitter เมื่อหนุ่มนนท์ ธนนท์ครับได้มีการโพสต์ข้อความใน Twitter นะครับในพื้นที่ที่มีแต่คนบรรลุนิติภาวะเท่านั้นที่เข้าไปได้กับเจอการกระทำมากมายที่ดูไร้วุฒิภาวะ แฮชแท็ก ไม่สูบบุหรี่เมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับและล่าสุดทางต้นสังกัดของนักร้องหนุ่มนะครับก็ออกมาประกาศว่าหนุ่มนนท์ ธนนท์เองเนี่ยมีปัญหาทางด้านของเส้นเสียงครับจากกรณีที่มีคนเข้าไปสูบบุหรี่ในพื้นที่การแสดงแพทย์จึงได้มีคำแนะนำว่าควรที่จะต้องมีการงดใช้เสียง แล้วก็ขอโทษทางผู้จัดและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ต้องมีการเลื่อนงานออกไปกระทันหันโดยมีข้อความว่าประกาศแจ้งเลื่อนงานการแสดงของศิลปินนนท์ ธนนท์เนื่องด้วยศิลปินนนท์ ธนนท์มีปัญหาด้านสุขภาพเส้นเสียงจากกลุ่มคนที่ฝ่าฝืนสูบบุหรี่ในพื้นที่แสดงซึ่งเป็นพื้นที่ปิดจากคำแนะนำของแพทย์ให้พักการใช้เสียงเป็นระยะเวลา สามถึงห้า วันจึงไม่สามารถที่จะเข้าร่วมงานการแสดงได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ทางศิลปินและทีมงานของค่าย Love Is Entertainment จึงขออภัยต่อผู้จัดงานดังกล่าวและทีมงานผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ